ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่จะไปอ่านก็จะได้ยินคำว่า DASH Diet นะคะ ตัว D dog ตัว A แล้วก็ตัว S สิงคโปร์ ตัว H ฮ่องกง DASH Diet DASH Diet ย่อมาจากอะไร ย่อมาจากคำว่า Diet Approach to Stop Hypertension พูดง่ายๆก็คือว่ามันจะเป็นกลุ่มของอาหารที่จะไปทำให้ความดันสูงเนี่ยมันลดลง หรือว่าไปยับยั้งการเกิดความดันสูง ในแนวทางของ DASH Diet นะคะ เราก็รวบรวมมาเป็นประมาณ แปด ข้อเนาะ และเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละข้อเพื่อจะให้เข้าใจว่าคอนเซปต์หรือว่าวิธีการในการที่จะเลือกอาหารที่เป็นลักษณะที่เราเรียกเป็นแนวของ DASH Diet เนี่ยคืออะไรนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็จะเน้นพวกของผักแล้วก็ผลไม้ โดยทั่วไปอะค่ะ เวลาที่เราจัดอาหารเนี่ยเราจะบอกว่าส่วนที่มันเป็นข้าวแป้งจะเป็นส่วนที่เป็นส่วนหลักและสำคัญ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของ DASH เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นพวกผักแล้วก็ผลไม้มาก่อน ในที่นี้ผักต้องมากกว่าผลไม้หน่อยนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะมีน้ำตาลเยอะไปอีกนะ ในส่วนของผักและผลไม้ความสำคัญก็คือเขาจะมีพวกของแร่ธาตุโดยเฉพาะโพแทสเซียมนะคะ แมกนีเซียม แล้วก็พวกวิตามิน ซึ่งอันนี้จะไปช่วยในเรื่องของการลดความดัน ถามว่าปริมาณเท่าไหร่โดยทั่วไปประมาณ สี่ถึงห้า ส่วน สี่ถึงห้า ส่วนเนี่ยในที่นี้คืออะไร ถ้าเป็นผักนะคะ ก็จะเป็นขนาดเท่ากำปั้น เราจะเอากำปั้นเราเป็นหลักนะคะ ในกรณีของผักเนี่ยถ้าเป็นผักผักที่เป็นหัวค่ะ ก็ประมาณเท่ากำปั้น ถ้าเป็นผักสุกก็จะประมาณเท่ากำปั้น แต่ถ้าเป็นผักสดอาจจะต้องใช้สองกำปั้น นึกภาพออกคะ พอผักสดเนี่ยเวลาที่กว่าจะมันสุกเนี่ยมันก็จะเหี่ยวลง มันก็จะต้องลดลง เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งจะต้องกิน สี่ถึงห้า ส่วนเนี่ยมันจะต้องใช้ผักค่อนข้างเยอะนะคะ ในกรณีของ DASH Diet ก็จะเน้นว่าจะต้องมีผักเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็อันที่สองค่ะ ในส่วนของพวกข้าวแป้งเนี่ย เขาก็จะเน้นว่าอ่าก็จะต้องมีพวกที่มันมีไฟเบอร์ หรือว่ามีใยอาหารเยอะนะคะ ก็จะเปลี่ยนจากกลุ่มของข้าวแป้งที่จะเป็นพวกของเอ่อข้าวขัดสี ให้กลายเป็นพวกธัญพืช หรือว่าข้าวไม่ขัดสี เช่นเป็น whole grain เป็นพวกถั่ว เป็นพวกถั่วเมล็ดแห้ง อย่างเงี้ยนะคะ พวกนี้ก็จะยังมีไฟเบอร์ แล้วก็มีพวกของวิตามินบางอย่างปนอยู่นะคะ อันที่สามถามว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าผักต้องการกินเยอะๆอย่างเงี้ย ต้องการ เอ่อ แล้วกินไม่ไหว เคี้ยวไม่ไหว จะเป็นน้ำผักน้ำผลไม้ได้บ้างไหม อันนี้ก็พอได้นะคะ แต่ว่าคำแนะนำคืองี้ค่ะ ถ้าจะใช้เป็นน้ำผักเนี่ย แนะนำเป็นพวกผักใบ ไม่ใช่ผักหัว แล้วเวลาเราปั่นเนี่ย เราต้องปั่นแบบไม่ได้แยกกาก คือเอากากมันปนลงไปด้วย อันนี้ก็จะพอได้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะให้เป็นพวกของผักที่เป็น เอ่อวัตถุดิบที่เป็นผักจริงๆร่วมด้วยนะคะ ส่วนที่ถ้าเกิดยังไม่พอแล้วอยากจะเสริมก็อาจจะเป็นกลุ่มของตัวที่มันเป็นน้ำผักพอได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่เติมน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดจะไม่เติมน้ำตาลแล้วจะให้ช่วยทำยังไง เราอาจจะเลือกผักกับผลไม้ที่เอามารวมกัน เพื่อจะได้น้ำตาลจากผลไม้เวลาปั่นรสชาติจะได้ดีขึ้นนะคะทีนี้เวลาที่เราจะทำ DASH Diet ถามว่าเราทำไม่ได้ทุกวัน เพราะว่าอาหารส่วนใหญ่เนี่ยมันอาจจะต้องเตรียมเองไปซื้อมาจะลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะค่อยๆทำค่ะ เราอาจจะเริ่มจากวันเนี้ยแบบอาทิตย์หนึ่งเราจะเริ่มสักหนึ่งหรือสองวันที่เราทำได้แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อจะทำให้ เราสามารถที่จะปฏิบัติในส่วนของ DASH Diet ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ เราก็จะเน้นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะ เราก็จะเน้นเป็นพวกของสัตว์ปีก หรือว่าพวกของซีฟู้ดอาหารทะเลปลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะไม่เน้นในพวกของเนื้อแดงหรือว่าอาหารแปรรูปนะคะ พวกนี้เนี่ยนอกเหนือจากว่าจะมีพวกของไขมันอิ่มตัวแล้วเนี่ยมันก็จะยังมีโซเดียมเยอะด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันที่จะใช้ก็ให้หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นน้ำมันทราน ก็จะเป็นพวกไขมันที่วางเอาไว้เป็นไขเป็นก้อน อันนี้เลี่ยงนะคะ เลือกเฉพาะกลุ่มที่มันเป็นน้ำมันที่มันเป็นของเหลว น้ำมันมะกอกเนาะ น้ำมันรำข้าว คาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง อะไรอย่างเงี้ย ได้หมด แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกที่เป็นพวกเบเกอรี่ของทอดครีม พวกที่มีเนย มีวัตถุดิบที่จะเป็นพวกของไขมันทรานส์ นอกเหนือจากในส่วนที่จะเป็นน้ำมันที่ใช้แล้วเนี่ย พวกอาหารที่มีของพวกนี้เยอะๆก็ให้เลี่ยงด้วย สุดท้ายค่ะ ก็คือจะต้องลดปริมาณของโซเดียมนะคะ โซเดียมในที่นี้ก็คือถ้าเป็นพวกของเกลือ ก็คือกินไม่เกินวันละหนึ่งช้อนชา ถ้าเป็นพวกซีอิ๊วน้ำปลาไม่เกินสามช้อนชา แล้วก็ควรจะต้องระวังเรื่องของโซเดียมแฝงในอาหารนะคะ หมายถึงอาหารที่อาจจะไม่ได้เค็มแต่มีโซเดียม เช่นเป็นพวกของอาหารหมักดอง อาหารแปรรูปนะคะ พวกของซีอิ๊วน้ำจิ้ม พวกของเครื่องปรุงรสทั้งหลายนะคะ แล้วก็พวกของเอ่อ เครื่องปรุงแต่งนะคะ หรือว่าสารปรุงแต่งที่มันจะทำให้พวกอาหารขึ้นฟู อาหารเก็บอยู่ได้นาน สารกันบูดอะไรพวกนี้ ดังนั้นพวกที่มันเป็นอาหารสำเร็จรูปทั้งหลายเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ